คุณผู้ชมครับเมื่อไม่นานมานี้รัสเซียได้ออกกฤษฎีกาเกณฑ์ทหารประจำปี ซึ่งในรอบใหม่ถือว่าน่าจับตามองมาก เพราะว่ารัสเซียนั้นได้เพิ่มจำนวนการเกณฑ์ทหารมากที่สุดในรอบ 14 ปี โดยตัวเลขสูงสุดนั้นมากถึง 160,000 นาย ซึ่งจะทำให้กองทัพรัสเซียจะมีทหารในประจำการรวมกันมากกว่า 2.4 ล้านนาย โดยนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางการทหารในยุโรปต่อไปครับหรือว่าพูดง่ายๆกองทัพรัสเซียนั้นอาจจะมีแผนบุกยุโรปในอนาคตนั่นแหละครับนอกจากนี้ยังมีข่าวว่ากลางเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2568 รัสเซียและประเทศเบลารุสมีกำหนดการซ้อมรบร่วมกันใกล้กับชายแดนกลุ่มประเทศบอลติก ซึ่งทำให้เกิดความกังวลว่านี่อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการรุกรานยุโรปต่อไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยก็มองว่าแผนการซ้อมรบนี้ชวนให้นึกถึงเหตุการณ์ก่อนที่รัสเซียจะทำการบุกยูเครนในปี 2022 ซึ่งในช่วงเวลาณขณะนั้นปูตินได้กล่าวอย่างเป็นทางการว่านี่เป็นเพียงการซ้อมรบตามวงรอบไม่ได้มีแผนการรุกรานยูเครนแต่อย่างใด แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็บุกเข้าไปในยูเครนแบบเต็มกำลังครับ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายเชื่อว่าการบุกยุโรปของรัสเซียอาจเกิดขึ้นภายในเดือนธันวาคมปีนี้หลังจากที่รัสเซียสามารถระดมกำลังพลได้อย่างเต็มที่และเสริมสร้างความพร้อมด้านยุทธศาสตร์เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นก่อนช่วงบุกยูเครนครับ ส่วนแนวโน้มและสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือหากมีรายงานว่ารัสเซียเริ่มขนส่งทรัพยากรทางการทหารเข้ามาติดชายแดนของยุโรปเช่นการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์คลังน้ำมันและโรงพยาบาลสนามเข้ามาติดชายแดนนั่นอาจเป็นสัญญาณสำคัญของการเตรียมการบุก และหากว่าปูตินหรือผู้นำรัสเซียออกแถลงการใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันตนเองหรือปฏิบัติการทางการทหารนั่นอาจเป็นเบาะแสว่าการบุกใกล้จะเข้ามาแล้วโดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตการจับตาดูความเคลื่อนไหวของรัสเซียอย่างใกล้ชิดถือเป็นสิ่งจำเป็นเพราะหากแผนการเป็นไปตามรูปแบบเดิมก็อาจเป็นไปได้ว่าครั้งนี้ยุโรปอาจตกเป็นเป้าหมายต่อไปของรัสเซียได้เช่นกันครับเอาละครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวสำคัญจากแนวรบเคิร์ดกันบ้างโดยพบว่าเกาหลีเหนือได้ส่งทหารหลายพันนายไปเสริมกำลังให้กับรัสเซียท่ามกลางความร่วมมือทางการทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นทั้งสองประเทศได้แลกเปลี่ยนข้อมูลและยุทธวิธีการรบสำคัญร่วมกัน ล่าสุดพบว่าเกาหลีเหนือได้ส่งทหารเพิ่มเติมมายังรัสเซียราวๆ 3,000 นายหลังจากที่พวกเขาได้สูญเสียทหารไปแล้วกว่า 4,000 นายจากทั้งหมดที่เคยส่งมาก่อนหน้านี้จำนวน 12,000 นายนอกจากนี้พวกเขายังได้เพิ่มการสนับสนุนทางด้านอาวุธให้กับรัสเซียโดยมีรายงานว่ายูเครนสามารถตรวจพบปืนใหญ่ตราจรของเกาหลีเหนือในแนวรบครูดได้และสามารถทำลายพวกมันได้ในที่สุดด้วยการใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง M142 ไฮมา ยิงโจมตีอย่างแม่นยำครับ อีกด้านหนึ่งเซอร์เกย์ ซอยกู รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซีย ได้เดินทางไปยังเกาหลีเหนือเป็นครั้งที่2ในรอบ 6 เดือน สิ่งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือที่ลึกซึ้งขึ้น และอาจนำไปสู่การส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพิ่มเติม สำหรับเกาหลีเหนือสงครามในยูเครน ถือเป็นโอกาสทองในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์รบจริง และพัฒนายุทธศาสตร์ของเกาหลีเหนือ ซึ่งอาจส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลีครับ อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการตอบโต้สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ได้เร่งพัฒนายุทธวิธีการรับมือ โดยเน้นไปที่การสงครามในอุโมงค์ก็คือการรบกันในอุโมงค์ใต้ดินนั่นแหละครับ ซึ่งนี่ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของเกาหลีเหนือที่ถูกนำมาใช้ในยูเครน มีการซ้อมการโจมตีทางภาคพื้นดิน และการใช้โดรนลาดตระเวนเพื่อทำลายเป้าหมายใต้ดิน นอกจากนี้นาโต้ก็กำลังศึกษาประสบการณ์จากสงครามในยูเครน เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากรัสเซียและเกาหลีเหนืออีกด้วย โดยมีศูนย์วิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ที่โปแลนด์เป็นแกนกลางในการถอดบทเรียนการรบครับในภาพรวมแม้ว่าการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือจะช่วยบรรเทาการสูญเสียของรัสเซียลงได้บางส่วน แต่มันยังเผยเห็นถึงการพึ่งพาต่างชาติที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียและปัญหาเชิงอุตสาหกรรมของรัสเซียเอง ซึ่งเราก็คงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้หลายชาตินั้นก็ได้มีการขยับทางการทหารมากขึ้น เป็นอะไรที่น่าติดตามมากครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้าง โดยภาพรวมของการรบนั้นจะอยู่ในลักษณะการคุมเชิงซึ่งกันและกันนะครับ อย่างไรก็ตามแอดมินก็เชื่อว่ากองทัพรัสเซียน่าจะทำการสะสมกองกำลังยานเกราะรถถังเอาไว้ เพื่อที่จะบุกใหญ่ยูเครนอีกครั้งอย่างแน่นอน ทั้งนี้การสู้รบกันในพื้นที่ชาชีพย่าในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของยูเครนนะครับเพราะว่ายูเครนนั้นได้สูญเสียยานเกราะในการเข้าตีแนวตั้งรับของรัสเซียไปจำนวน 4 คันครับ ส่วนรายละเอียดค่อนข้างที่จะมีน้อย แต่เราก็มีภาพยืนยันว่ายูเครนได้สูญเสียอาวุธหนักไปจริงครับ ต่อมาเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อในพื้นที่การสู้รบที่โดเนตซึ่งเป็นหนึ่งในแนวหน้าสำคัญของสงครามครั้งนี้ โดยในภารกิจล่าสุดโดรนลาดตระเวนของยูเครนสามารถตรวจพบรถถังของรัสเซียที่ถูกนำไปซ่อนไว้ในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่ากองทัพรัสเซียพยายามใช้สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เป็นที่กำบังจากการโจมตีทางอากาศ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีโดรนแบบ FPV ของยูเครนก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าการซ่อนตัวเช่นนี้ไม่อาจช่วยให้รัสเซียรอดพ้นไปได้ เมื่อตรวจพบเป้าหมายแล้ว ยูเครนจึงส่งโดรนโจมตีแบบ FPV เข้าปฏิบัติการอย่างแม่นยำ ภาพจากกล้องโดรนเผยเห็นช่วงเวลาที่มันพุ่งเข้าหาเป้าหมาย ก่อนจะเกิดระเบิดรุนแรงทำลายรถถังของรัสเซียที่จอดอยู่ภายในบ้านจนไม่เหลือซาก การโจมตีในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้กับยุทโธปกรณ์ของรัสเซีย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าในสนามรบสมัยใหม่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยจากการเฝ้าระวังของโดรนอีกต่อไป นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงเห็นถึงพัฒนาการของการทำสงคราม ที่เทคโนโลยีโดรนกลายมาเป็นอาวุธสำคัญ ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของสนามรบได้อย่างแท้จริงครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานะครับ ยูเครนนั้นก็สามารถตรวจพบขบวนจู่โจมของรัสเซียได้ตั้งแต่ระยะไกล ซึ่งรัสเซียนั้นได้ส่งขบวนจู่โจมขนาดเล็ก เข้ามาทดสอบแนวตั้งรับของยูเครน แต่ว่าพวกเขาก็ไปไม่รอดนะครับ ถูกยูเครนนั้นได้ใช้ปืนใหญ่สนาม โดรนแบบ FPV และกับดักระเบิดรถถัง คอยดักเล่นงานรถขนส่งของรัสเซีย จนรถขนส่งของรัสเซียคันหนึ่งนั้น ได้แล่นเข้าไปทับกับระเบิดทำให้ทหารที่นั่งมาด้วยนั้นน่าจะเสียชีวิตในทันทีเลยครับ ส่วนรถขนส่งอีก2คันก็ไม่รอดเช่นกัน ถูกโดรนแบบ FPV ของยูเครนคอยเข้าไปตามเก็บงาน งานนี้ต้องบอกว่าหน่วยทดสอบกำลังของรัสเซียนั้นจบแบบไม่สวยเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปดูร่องรอยความเสียหายของเฮลิคอปเตอร์รัสเซียที่ถูกยูเครนใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง M142 ไฮมายิงโจมตีในพื้นที่เบลโกรดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในข่าวขั้นต้นนั้นได้รายงานว่าเฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 และเฮลิคอปเตอร์แบบ KA-52 ของรัสเซียถูกโจมตี แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็น Mi-28 Night Hunter แล้วก็เฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 เนี่ยแหละครับ แต่ว่าความเสียหายมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ เพราะว่ามีทั้งฮอโจมตีแล้วก็ฮอขนส่งของรัสเซียที่สูญเสียอย่างหนักอย่างแน่นอน หากเราดูจากร่องรอยการถูกโจมตีนั้น จะเห็นได้ว่าเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียถูกลูกปรายเข้าแบบจังๆเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้อย่างแน่นอน ก็คือทิ้งไปเลย ซ่อมก็ไม่ได้ครับสำหรับจรวดลูกปรายของ M142 ไฮมานั้น มันจะบรรจุกระสุนขนาดเล็กๆนะครับ เป็นเม็ดแทงสเตนจำนวน 180,000 นัด อันนี้ก็คือต่อให้ตกห่างเป้าหมายไปประมาณ 3-5 เมตรเนี่ย รับรองว่าเป้าหมายไม่มีทางรอดเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ